สวัสดีค่ะเด็กๆน้องอนุบาลหนึ่งทุกคนนะคะวันนี้มาพบกับครูอ้อยอีกแล้วนะคะลูกในช่วงกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะสัปดาห์นี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยอาเซียนนะคะลูก ละค่ะเดี๋ยววันนี้ก่อนที่จะไปเข้าบทเรียนกันนะคะวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับดอกไม้ประจำชาติของอาเซียนนะคะเดี๋ยวครูอ้อยพาเด็กๆไปร้องเพลงก่อนนะคะเกี่ยวกับดอกไม้วันนี้ครูอ้อยมีเพลงดอกลั่นทม เดี๋ยวให้เด็กๆทำท่าตามคุณครูอ้อยนะคะ เอาละค่ะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆอ่ะพร้อมแล้วลุกขึ้นค่ะลูก เอาทำดอกลั่นทมอันนี้ดอกลั่นทมเป็นอย่างนี้นะคะทำทุกคนเลย เดี๋ยวก้อยร้องให้ฟังหนึ่งรอบนะคะแล้วก็เดี๋ยวเด็กๆทำตาม โอ้เจ้าดอกลั่นทมมาฉันเคยเด็ดดมและฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้า เด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมอ้าวละค่ะแค่นี้ทำได้นะคะเอาทำไปพร้อมกับครูอ้อยเลยค่ะหนึ่งสองสามโอ้เจ้าดอกลั่นทมฉันเคยเด็ดดมและฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้า เด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมอีกรอบค่ะโอ้เจ้าดอกลั่นทมฉันเคยเด็ดดมและฉันเคยเด็ดเล่น เด็ดเช้า เด็ดเย็นฉันเคยเด็ดเล่นเด็ดดมเด็ดดมอ่าละค่ะเก่งมากๆเลยเอาละค่ะเด็กๆเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันนะคะว่าแต่ละชาติมีสัญลักษณ์ของดอกไม้คืออะไรบ้างนะคะไปกันค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ ก็มาพบกับคุณครูแดงนะคะ ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ เราก็ยังอยู่ในหน่วยอาเซียนนะคะ วันนี้ครูแดงก็มีอะไรดีๆ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้อีกแล้วนะคะ วันนี้ครูแดงจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องของดอกไม้ประจำชาติของประเทศอาเซียนแต่ละประเทศนะคะ เด็กๆ พอจะรู้ไหมว่าประเทศไทยของเรานั้น ดอกไม้ประจำชาติคือดอกอะไรคะ อ่ะ ถ้ายังไม่รู้ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้กับคุณครูแดงหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ
ชอบ ดอกไม้ประจำชาติไทยก็คือ ดอกราชพฤกษ์ ที่มีสีเหลืองสวยสง่างาม เมื่อเบ่งบานแล้วให้ความรู้สึกอบอุ่น ถือเป็นสัญลักษณ์ของความมีเกียรติยศศักดิ์ศรี ซึ่งชาวไทยหลายคนรู้จักกันดีในนามของดอกคูณ โดยมีความเชื่อว่าสีเหลืองอร่ามของดอกราชพฤกษ์คือสีแห่งพระพุทธศาสนาและความรุ่งโรจน์ รวมทั้งยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความสามัคคีปรองดองของคนในชาติอีกด้วย โดยดอกราชพฤกษ์จะเบ่งบานในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคม มีจุดเด่นเวลาเบ่งบานคือการผลัดใบออกจนหมดต้น เหลือไว้เพียงแค่สีเหลืองอร่ามของดอกราชพฤกษ์เท่านั้น กัมพูชามีดอกไม้ประจำชาติเป็นดอกลำดวน ดอกไม้สีขาวปนเหลืองนวล กลีบดอกหนาทึบและแข็งเล็กน้อย มีกลิ่นหอมเย็นแบบกรุ่นๆ ถูกจัดเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่ง เพราะมีความหมายหมายถึงความสดชื่นหอมกรุ่น และเป็นดอกไม้สำหรับสุภาพสตรี วิธีปลูกที่ถูกต้อง ต้องปลูกไว้ในทิศตะวันตกเฉียงเหนือของตัวบ้าน ที่สำคัญต้องปลูกในวันพุธด้วย ดอกไม้ประจำชาติประเทศลาว คือดอกจำปาลาว คนไทยรู้จักกันดีในชื่อดอกลีลาวดี หรือดอกลั่นทม โดยดอกจำปาลาวมักมีสีสันหลากหลาย ไม่เฉพาะเจาะจงว่าต้องเป็นเพียงสีขาวเท่านั้น เช่น สีชมพู สีเหลือง สีแดง หรือสีโทนอ่อนต่างๆ โดยดอกจำปาลาวนั้นเป็นตัวแทนของความสุขและความจริงใจ จึงนิยมใช้กันอย่างแพร่หลายเพื่อประดับประดาในงานพิธีต่างๆ รวมทั้งใช้เป็นพวงมาลัยเพื่อรับแขกอีกด้วย
สหภาพพม่า ดอกประดู่ ดอกไม้ประจำชาติของประเทศพม่า คือดอกประดู่ เป็นดอกไม้ที่พบมากในประเทศพม่า มีสีเหลืองทอง ผลิดอกและส่งกลิ่นในฤดูฝนแรกช่วงเดือนเมษา ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับประเทศพม่าที่เฉลิมฉลองปีใหม่ขึ้น ชาวพม่าเชื่อว่าดอกประดู่คือสัญลักษณ์ของความเข้มแข็ง ความอดทน และเป็นดอกไม้ที่ขาดไม่ได้ในพิธีทางศาสนาของชาวพม่า ประเทศเวียดนามมีดอกไม้ที่คนไทยคุ้นเคย ก็คือดอกบัวเป็นดอกไม้ประจำชาติ โดยดอกบัวเป็นที่รู้จักกันในนามดอกไม้แห่งรุ่งอรุณ เป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ ความผูกพัน และการมองโลกในแง่ดี ดอกบัวจึงมักกล่าว ถึงในบทกลอนและเพลงพื้นบ้านของชาวเวียดนามอยู่บ่อยครั้ง ประเทศสิงคโปร์มีดอกไม้ แวนด้าเป็นดอกไม้ประจำชาติ จัดเป็นดอกกล้วยไม้ที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดในประเทศสิงคโปร์ ดอกมีสีม่วงสด สวยงามและเบ่งบานอยู่ตลอดทั้งปี โดยถูกจัดให้เป็นดอกไม้ประจำชาติสิงคโปร์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ประเทศมาเลเซีย ดอกพู่ระหง สำหรับประเทศมาเลเซียนั้น มีดอกไม้ประจำชาติเป็นดอก พู่ระหง หรือที่รู้กันทั่วไปในชื่อดอกชบาสีแดง ลักษณะกลีบดอกเป็นสีแดง มีเกสรยื่นยาวออกมาเหนือดอก ซึ่งถูกจัดให้เป็นสัญลักษณ์ของประเทศมาเลเซีย เพื่อเสริมสร้างความเป็นปึกแผ่นและความอดทนในชาติ โดยเชื่อว่าจะช่วยส่งเสริมให้สูงส่งและสง่างาม เพื่อเสริมสร้างความเป็นปึกแผ่นและความอดทนในชาติ โดยเชื่อว่าจะช่วยส่งเสริมให้สูงส่งและสง่างาม รวมทั้งยังสามารถนำไปใช้ในทางการแพทย์และความงามได้อีกด้วย
ดอกไม้ประจำชาติบรูไนก็คือ ดอกซิมปอ ที่มีกลีบขนาดใหญ่สีเหลือง หากบานเต็มที่แล้วกลีบดอกจะมีลักษณะคล้ายร่ม พบเห็นได้ตามแม่น้ำทั่วไปของบรูไน มีสรรพคุณช่วยรักษาบาดแผล หากใครแวะไปเยือนบรูไน จะพบเห็นได้จากธนบัตรใบละหนึ่งดอลลาร์ของประเทศบรูไน และในงานศิลปะพื้นเมืองอีกด้วย ดอกไม้ประจำชาติอินโดนีเซีย คือ ดอกกล้วยไม้ราตรี ซึ่งเป็นหนึ่งในดอกกล้วยไม้ที่บานอยู่ได้นานที่สุด โดยช่อดอกนั้นสามารถแตกกิ่งและอยู่ได้นาน สองถึงหก เดือน โดยดอกจะบานแค่ปีละ สองถึงสาม ครั้งเท่านั้น ทั้งนี้ดอกกล้วยไม้ราตรีสามารถเจริญเติบโตได้ดีในอากาศชื้น จึงพบเห็นได้ง่ายในพื้นที่ราบต่ำของประเทศอินโดนีเซีย
ดอกไม้ประจำชาติฟิลิปปินส์ คือดอกพุดแก้ว ดอกมีสีขาว กลีบดอกเป็นรูปดาว มีกลิ่นหอม จะส่งกลิ่นหอมในตอนกลางคืน ถือเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ เรียบง่าย อ่อนน้อมถ่อมตน รวมถึงความเข้มแข็งอีกด้วย เคยถูกนำมาใช้ในงานเฉลิมฉลองในตำนานเรื่องราว รวมทั้งบทเพลงของฟิลิปปินส์ด้วย
สวัสดีค่ะครูสาวมาแล้วค่ะอ่านะคะสำหรับกิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะคะ คุณครูสาวจะให้เด็กๆนะคะ ส่งคลิปวิดีโอนะคะ จากที่ได้รับความรู้จากคุณครูแดงไปแล้วเมื่อกี้ว่านะคะ ดอกไม้ประจำชาติของแต่ละประเทศนะคะ ว่ามีดอกอะไรกันบ้างนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ส่งคลิปมานะคะ บอกสัญลักษณ์ของดอกไม้ประจำชาติของแต่ละประเทศมาคนละหนึ่งอ่าหนึ่งหนึ่งประเทศนะคะ บอกมาให้คุณครูแดงด้วย ให้คุณครูอ้อยด้วยนะคะ ส่งมานะคะอย่าลืมนะคะ บอกดอกไม้ประจำประเทศของที่นักเรียนได้รับความรู้จากคุณครูแดงไปเมื่อกี้นะคะ ส่งมาให้คุณครูแดงและก็คุณครูอ้อยด้วย ทางช่องคุณครูสาวด้วยนะคะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะอ่าคุณครูสาวก็ อ่า ขอเป็นตัวแทนนะคะ พูดกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ